อรุณสวัสดิ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm's Day ตื่นแล้ววันนี้เป็นวันพักผ่อนแสนชิวๆสบายๆเชิบๆนะตื่นขึ้นมาเพิร์นก็ซื้อหมูปิ้งอะไรให้กินแหละแล้วก็นั่งกินกาแฟดูนู่นดูนี่ไปตัดคลิปไปแต่ว่าวันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยเพิร์นอยากทำอะไรบ้างวันนี้
ไม่รู้เลย
แต่เรื่องที่พิเศษมากๆวันนี้คือเพิร์นแต่งหน้า สวยไหม น่ารักสุดเลยในกล้องมันอาจจะแดงไปหน่อยหรือเปล่าที่เพิร์นบอกเมื่อกี้
มันดูแดงเกิน
แต่ว่าของจริงคือกำลังน่ารักเลยนะแบบกูแบบพอเพิร์นแบบเดินไปแต่งหน้าใช่ป่ะแล้วแบบปุ๊บมาอุ้ยน่ารักแบบไม่ได้เจอเพิร์น
อย่าชมเยอะเดี๋ยวคนเขาเกลียด
เรื่องของมึง
อุ้ย
กูชอบของกู
มากเลย
อ้าวแต่นั่นแหละแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรวันนี้แต่ว่าตัดคลิปเมื่อวานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อัพไปแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นนะกุ้งยิงกุ้งยิงบรรยากาศที่เราจัดต้นคริสต์มาสกันเมื่อวานน่าจะมีความสุขแต่ว่ายังไม่รู้จะทำอะไรเลยจริงๆนะวันนี้แต่ว่าอย่างแรกที่ฉันจะต้องทำในวันนี้ก็คือไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อน <laughs> กูไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันแล้วกูกินข้าวแล้วก็นั่งตัดคลิปยาวเลยนะแต่ว่าไม่ได้คิดมากว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องทำอะไรให้มันแบบเป็นกิจลักษณะอะไรขนาดนั้นนะหรือว่าเรื่องที่ต้องไปกับมีอ่ะยังไงดีอ่ะโทรไปหามีไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องนั้นอรุณสวัสดิ์ Palm Day ก่อน
คือต้องเอา คือต้องเอามีไปด้วยเหรอ
ไม่ ไปสวัสดีครับ สรุปก็คือเราไปทำธุระกับหมีเสร็จเรียบร้อยนะโดนหมีเหลี่ยมเสียเหลี่ยมหมีไปอีกอันนึงคือจริงๆแล้วหมีตั้งใจให้ไปซื้อของที่เหมือนแบบร้านค้าที่หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าพอไปร้านค้านั้นอ่ะมันเหมือนแบบว่าซื้อไม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการที่หมีอยากให้ซื้อเนี่ยซื้อไม่ได้มีก็เลยพาไปซื้อของทำลูกค้าอะไรของเขาอ่ะที่เขามีงานเมื่อวานอ่ะอีกที่หนึ่งกูก็แบบ เฮ้ยเขานัดเขาดิวเราไว้แค่นี้นะแต่เอ้านั่นแหละแต่เราก็ต้องไปแต่เอาเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะกับแม่โดนแม่เหลี่ยมไปวันนี้แต่ว่าหลังจากนี้เรากำลังจะไปนครปฐม ซึ่งสาเหตุน่ะหรอก็คือตอนแรกอะกูกะว่าจะเข้าห้องใช่ไหมแต่ว่าเข้าไปแล้วก็คงไปนอนเปื่อยๆร้อนๆก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปที่อื่นกันดีกว่าที่น่าจะแบบเหมือนแบบเที่ยวเล่นกันนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าได้ ขับรถ หรือเปล่าหรือได้เที่ยวเล่นอะความรู้สึกได้เที่ยวเล่น
เราไม่ได้ขับรถมา1 อาทิตย์
เหมือนแบบไม่ค่อยได้ขับรถอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นก็เลยจะไปนครปฐมแต่ว่าไม่รู้ว่าไปไหนกันนะตอนนี้บัตรไม่ใช่บัตรแบตเหลือประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวไปสักแถวแถวนครชัยศรีอะไรเงี้ยก็ชาร์จทีหนึ่งแล้วก็คงเที่ยวแล้วก็ค่อยกลับกันเดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะไปที่ไหนกันอะไรยังไงนะโอเคครับไป ตอนนี้เราแวะมาเข้าห้องน้ำแถวศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรของเราเปิดเล่าให้ฟังหน่อยที่
ไม่ได้เข้าไปตรงนี้เหรอ
ไม่มันมีทางเข้าตรงนู้น หรือเขาทำใหม่วะเอ้ยนี่มีห้องน้ำนะ
อ๋อ
ห้องน้ำนี้ก็ได้มั้ง ถ้าเขาเปิดอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมีเรื่องเล่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนมาเล่าโอเค อ่ะไหนเรื่องจะเล่าให้เพื่อนๆฟังโอเคว่าไง
คือคนไม่แน่ใจ
เพื่อน
แบบตอนนี้เราอยู่ตรงศึกษาใช่ป่ะว่าตรงนั้นอะเดี๋ยวปั๊บอินเสิร์ตรูปให้ดูเมื่อก่อนมันเหมือนมันจะมีม้าหินอ่อนหรือเปล่า
ตรงใกล้ๆหอทับแก้ว2มั้งทับแก้ว1ทับแก้ว2อ่ะหอชาย
เออ เออเออตอนนั้นนะเฟิร์นเรียนปี6เฟิร์นก็นั่งอยู่กับเพื่อน
แล้ว
ปี 6อ่ะมันก็ใส่เสื้อกาวแล้วใช่ป่ะ
<laughs> ใส่เสื้อเก่าเลยครับ
เหมือนมาฝึกงาน นี่แหละก็ใส่เสื้อกาวก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งนั่งเฉยๆอ่ะ แล้วก็มีน้องๆน้องๆคณะสัก
คณะศึกน่าจะศึกษาแถวนี้น่าจะศึกษา
คณะ เดินผ่านแล้วก็ซุบซิบกัน
<laughs> ว่า
เขาไม่น่าใช่หรอกเนอะเขาไม่น่าเรียนเภสัชหรอกเนอะไม่ใช่หรอก
<laughs> แต่เพื่อนบอกว่า
คุณใส่เสื้อกาว
<laughs> เหมือนแบบกูใส่ช็อปอะมึงแล้วแบบกูคงไม่ใช่วิทย์วะหรอก
คือมันไม่เหมือนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอคือ
เออใช่ใช่ส่งมันไม่ดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว <laughs> แต่ว่านั่นแหละครับตอนนี้เรามามหาลัยเราเมื่อกี้ไปแวะเข้าห้องน้ำนิดหน่อยตรงอาคารที่เป็นฟิตเนสซึ่งตอนนี้ไม่รู้เป็นฟิตเนสอยู่หรือเปล่านะ
เหมือนยังมี
เหมือนจะน่าจะยังมีอยู่แล้วก็เมื่อกี้แวะไปตรงสระแก้วไม่ใช่ชั้นสี่ชั้นสี่เป็นห้องน้ำแต่แวะไปตรงสระแก้วมาแป๊บหนึ่งแล้วก็คือตอนแรกกะว่าจะไปถ่ายไอ้บนตรงไหนสระแก้วให้ดูแต่ว่าแม่งมี
ป้าย
<laughs> ตัวเหี้ยขวางคลอง ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นของดีที่นี่นะยังไงมาก็ต้องเจอซึ่งมันก็ยังตัวใหญ่เหมือนเดิม เดี๋ยวแวะไปสวัสดีจันทร์ศิลป์สักนิดหน่อยนะ
ตอนนี้เฟิร์นชิลแล้วเฟิร์นได้ฉี่แล้ว
ไปถ่าย เพื่อนได้ฉี่แล้วเพื่อนสบายสบายแล้วเดี๋ยวที่นั่งอุบมาตลอดทางคือเพื่อนปวดฉี่เหรอ
เฟิร์นฉี่
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวแวะไปสวัสดีจันทร์ศิลป์แล้วก็เดี๋ยวคงกลับแล้วเพราะว่าน่าจะกลับไปก็น่าจะเย็นๆแล้วสบายๆก็ถือว่าขับรถเล่นแล้วกันสนุกดีโอเค ตอนนี้เรามาที่ลานจันทร์ศิลป์แล้วก็มีเรื่องน่ายินดีอย่างหนึ่งก็คือ มันมีต้นไม้ที่ย้ายมาจากฝั่งท่าพาเพลิน
อ๋อต้นจันทร์ต้นอะไร
ต้นจันทร์ที่เป็นต้นใหญ่ๆจริงๆแล้วจะเรียกว่ามันไม่ใช่ต้นจันทร์แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังเติบโตอยู่ตั้งแต่เขาย้ายมามันก็คือต้นนี้ นี่ดูสภาพแล้วมันเหมือนจะแบบไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะ แต่ว่านั่นแหละก็ตามกาลเวลานะก็เปลี่ยนไปเข้าใจได้ ก็อย่างน้อยก็ยังมีซากที่ยังคงอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ามันแบบเติบโตเป็นต้นใหม่ไปแล้วก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเฮ้ยมีทางใหม่ด้วย มาหาจันสิทธิ์รู้สึกดีอันนี้คือริมสระแก้วนะคือในส่วนตรงเนี้ย มันจะมีร้านจันสินที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่ที่กูมองหน้าไปแล้วข้างหลังก็จะเป็น สระแก้วแล้วก็มีสะพานสระแก้วชิวๆของมอที่ไว้แบบ
เราจะไปข้ามสะพานสระแก้ว
ตอน แต่มันมีตัวเหี้ยจะไป มันมีตัวเหี้ยแบบปิดกั้นนู่นน่ะนู่นไหนเห็นปะมันนอนกั้นอยู่น่ะไม่ไหวไม่ไหวนะ ชิวๆสบายเอ้ยแต่เขาทำทางเดินอันนี้ใหม่นะก่อนหน้านี้ไม่มีซึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้ไม่มี ซึ่งดีขึ้นจริงๆจริง
จริงเหรอ
แล้วก็ตรงนี้วงกลมๆนี่ก็ทำใหม่
จริงเหรอ
จริงๆมันมีแค่วงข้างในตอนแรก <laughs> เอ๊ะ
10 ปีมันจะเจริญ10 ปีเองจริงเหรอ
ทำไม เราจบมา10 ปีแล้วเฟิร์น
ไม่ใช่ไม่ได้จบมา10 ปียังไม่ถึง
เราเข้ามาที่นี่ตอน18อ่ะ
เข้ามาเรียนปี56อะ
<laughs> ก็ใช่ไง
ปีหนึ่งตอนปี56อะ
ก็ใช่ไง ก็มันก็เกิน10 ปีแล้วไง
แต่เรายังไม่ได้จบถึง10 ปี
อ๋อเออใช่เรายังเด็กๆน่ารักน่ารักอยู่
เราเพิ่งจบ
<laughs> อะไรเอามา
ตรงนั้นอะ
ทำไม
เขาไว้ปล่อยจานบิน
ตรงไหน
ตรงนั้น
ตรงนั้นอะ
ใช่
ใครเป็นคนบอกเลย
เพลิน
ว่า
เพลินแอบรู้มา
เขาปล่อยจานบิน กลัวพวกมึงไม่เห็นหน้ากู ใช่ใช่ใช่เหมือนปาล์มเคยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยหรือจริงๆตรงนั้นมันมีจานบินขึ้นวะ
จริงปะเนี่ย
<laughs> โอ้เป็นมั่วเป็นซั่ว กลับมาห้องเพลินแล้วถ่ายมุมนี้กูต้องเมื่อยแน่เลยแต่ว่ากูชูกล้องอยู่มึงเข้าใจปะแต่ว่าอ่ะเอาเถอะ หลังจากที่เราไปตรงลานจันทร์ศิลป์มาเสร็จเรียบร้อยก็แวะไปกินติ่มซำข้างมอข้างอะไรวะสาธิตสาธิตศิลปากรซึ่งก็รู้สึกดีนะแต่ว่า รสชาติหรือว่าบรรยากาศอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่เหมือนแต่ก่อนที่เคยไปกินตอนที่มันเป็นบุฟเฟ่ต์มันจะดูแบบ homemade ดูไอ้นู่นนี่นั่นกว่านี้นะแต่ว่าก็อะไรครับรสชาติก็ยังถือว่ากินได้อร่อยดีแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาที่ห้องกูแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่ห้องคือเพลินก็นอนหลับพักผ่อนด้วยความที่เพลินกำลังเมนจะมาด้วยก็จะมีปวดหัวปวดตัวอะไรหน่อยๆนะก็พักกันแล้วก็ตอนเย็นก็หุงข้าวทอดไข่กินเพราะว่าไข่ฉันมันสักพักแล้วไงก็รีบๆเคลียร์ก็ดีกว่านะแล้วก็ของเพลินเนี่ยกินเป็นไข่เจียวแล้วของกูก็ไปกินเป็นไข่ดาวอร่อยอิ่มเอแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปเดินไอ้นี่กันเดอะมอลล์อะไรนะเดอะมอลล์บางแค แล้วขึ้นลิฟต์ไปอ่ะอยู่ๆก็ไปเจออันนี้มาเลยเว้ยกูก็งงเลยแบบเอ้ยเอ้า
คณะสัตว์
คณะสัตว์อ่ะคือมันสัตว์เยอะมากเลยแล้วเพื่อนก็บอกว่าอุ๊ยทำไมกลิ่นเหม็นอึบเลยวะแล้วพอเห็นอ่ะเอ้ยมีทั้งควายมีทั้งม้ามีแกะมีอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ที่กูถ่ายมากูน่าจะมีแค่ม้ามั้งไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนแบบไฟของไอ้ตรงโซนนั้นอ่ะมันแบบ frame rate มันสูงอ่ะไม่ใช่ดิ frame rate มันต่ำมันเลยทำให้แบบถ้าถ่าย60เฟรมมันจะมองไม่เห็นแต่ว่ากูก็เลยถ่ายมาเป็น30เฟรมไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าก็ตามนั้นนั่นแหละนะครับประมาณนั้นแล้วก็ที่เราจะไปเดอะมอลล์บางแคเนี่ยเพิ่นเรียกเดอะมอลล์นะ ก็คือเราจะไปดูโทมิก้าเทสลาโมเดล Y แต่ว่าแม่งไม่มีแล้วอะไอ้โมเดล Y สีขาวที่กูอยากได้แต่ว่าก็ช่างมันไม่เป็นไรนะตามใจแล้วสบายๆแล้วก็กลับมาที่ห้องเพลิน นอนเปื่อยก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็น one day trip นะกับแฟนที่กลับไปเขาเรียกว่าอะไรกลับไปเยือนถิ่นเก่านะมหาลัยที่เราเคยเรียนกันมาก็รู้สึกดีนะหิวใจรู้สึกว่า ได้กำลังใจในการจะเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนได้เที่ยวหน่อยๆใช่ป่ะเพื่อนรู้สึกงั้นไหม
เที่ยวแบบไม่ต้องลงจากรถ
เที่ยวแบบไม่ต้องลงจากรถเลยก็คือขับวนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ร้อนไม่อะไรเพราะว่าช่วงนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเพลินกลายเป็นเหม็นก็ไม่ได้อยากให้ทำอะไรเสี่ยงด้วยก็ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ขี้เกียจตัดคลิปด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำล้างหน้านอนแล้วยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เขายังมีลอยกระทง
เดี๋ยวนะบินอยู่ไหน